สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนซิทอัพกันนะคะ อันนั้นเป็นตัวล็อกเอาไว้สำหรับล็อกขาเวลาเราซิทอัพเราจะซิทอัพง่ายมาก แล้วก็มีเสื่อปูกันเจ็บหลังเนาะสองอันนี้สั่งที่ร้านเดียวกัน บวกลบก็น่าจะประมาณ 200 นิดๆรวมกันเนาะอย่างละประมาณ 100 บาทอะประมาณนะจำไม่ได้ละไอ้ตัวเนี้ยคือจะช่วยเราล็อกขาเราไว้ตอนเราซิทอัพช่วยดีมากอะถ้าเกิดว่าเราทำทุกวันอะมันก็จะลดได้นะ อันนี้เป็นตัวเอาไว้สำหรับล็อกเท้าตอนซิทอัพ มันจะมีตัวดูดอยู่ตรงนี้ วางลงไป แล้วก็กดลงปึ๊บมันก็จะล็อกแน่นมาก ลองดู อันละประมาณ100บวกลบไม่กี่สิบ20 บาทหรอกไม่แพง ไว้ซิทอัพง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องทำท่าอื่นเยอะแยะมากมาย ถ้าเราไม่มีความสามารถในการออกกำลังกายท่าอื่น อันนี้คือง่ายสุด ค่อยๆทำ10 20 30 40 50เดี๋ยวมันก็ได้เองอ่ะ เดี๋ยว six pack ก็มา ตอนนี้เป็น one pack ไปก่อน เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวล็อกขาของเรา เราว่ามัน work นะ เราชอบมันช่วยให้เราซิทอัพได้ปกติเราจะซิทอัพไม่ขึ้นไง เออเราว่ามันดี ราคาไม่แรงด้วย ล็อกแล้วก็ยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง ก็ทำมันแค่ไม่กี่ท่าหรอก ไม่ต้องไปทำมันหลายท่า ไม่ต้องไปหักโหมด้วย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ก็ถ้าอยากหักโหมอยากฟิตเปรี๊ยะก็ใน YouTube ช่องอื่นๆอ่ะเขามีเยอะมาก แต่เราทำตามเขาก็คือไม่ไหว ขี้เกียจแหละ <laughs> เอาซิทอัพอย่างเดียวพอก่อน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ โอเค บ๊ายบาย